สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพบกันนะคะในรายการพระพรยามเช้านะคะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะเราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันนะคะในพระธรรมยอห์นบทที่12นะคะข้อที่44ถึง50ซึ่งมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ค่ะ
และพระเยซูทรงประกาศว่า คนที่วางใจเรานั้นไม่ได้วางใจในเราเอง แต่วางใจในพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา และคนที่เห็นเราก็เห็นผู้ทรงใช้เรามา เราเข้ามาในโลกเป็นความสว่าง เพื่อทุกคนที่วางใจในเราจะไม่อยู่ในความมืด เราไม่พิพากษาคนที่ได้ยินถ้อยคำของเราและไม่ทำตาม เพราะว่าเราไม่ได้มาเพื่อจะพิพากษาโลก แต่มาเพื่อจะช่วยโลกให้รอด ถ้าใครไม่ยอมรับเราและไม่รับคำของเรา จะมีสิ่งหนึ่งพิพากษาเขา คำที่เรากล่าวแล้วนั่นแหละ จะพิพากษาเขาในวันสุดท้าย เพราะเราไม่ได้กล่าวตามใจเราเอง แต่พระบิดาผู้ทรงใช้เรามา เป็นผู้บัญชาเราว่าจะกล่าวอะไรหรือพูดอะไร เรารู้ว่าพระบัญญัติของพระองค์นั้นเป็นชีวิตนิรันดร์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดนั้น เราก็พูดตามที่พระบิดาทรงบอกเรา
ค่ะพี่น้องคะหัวข้อที่เราจะศึกษาด้วยกันสำหรับเช้าวันนี้ก็คือว่า เชื่อวางใจในพระคริสต์ นะคะ บริบทของพระธรรมตอนนี้นะคะเป็นช่วงเวลาวาระสุดท้ายของพระเยซูนะคะก่อนที่พระเยซูคริสต์จะถูกจับแล้วก็ถูกตรึงบนไม้กางเขนนะคะ ซึ่งเป็นช่วงหลังจากตลอดระยะเวลา3ปีนะคะที่พระองค์ทรงทำภารกิจของพระองค์ ในพระธรรมตอนนี้นะคะพระเยซูนะคะ ประทับท่ามกลางสาวกแล้วก็ท่ามกลางผู้คนนะคะ พระเยซูประกาศว่า คนที่วางใจในเรานั้นก็ไม่ได้วางใจในเราเองแต่วางใจในพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา เหตุที่พระเยซูประกาศออกไปเช่นนี้นะคะ เพราะใกล้วาระสุดท้ายของพระองค์แล้ว และพระองค์ปรารถนาอย่างยิ่งนะคะที่ จะให้พวกเขานั้นกลับใจใหม่ และหันมาวางใจในพระองค์ จาก สิ่งที่พระองค์ได้พูดคือคนที่วางใจในเรานั้นก็ไม่ได้วางใจในเราเองนะคะ วางใจในพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา พระเยซูกำลังหมายความว่านะคะพระบิดาทรงใช้พระองค์มา พระองค์มาในนามของพระบิดา และพระเยซูได้ทำตามพระประสงค์ของพระบิดา ดังนั้นสิ่งที่พวกเขากระทำกับพระเยซูนะคะ จึงเปรียบเสมือนทำกับพระบิดาด้วยนะคะ ในข้อที่ 45 พระเยซูยังกล่าวอีกว่า คนที่เห็นเรา ก็เห็นผู้ทรงใช้เรามานะคะ มีคนมากมายนะคะมองเห็นพระเยซูแต่พวกเขา ไม่เห็นพระบิดานะคะ แต่สำหรับคนที่มองพระเยซูด้วยความเชื่อคือคนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า พวกเขาจะเห็นพระลักษณะของพระบิดาผ่านทางพระเยซูคริสต์ ที่เขาเชื่อนั้นนะคะ และในข้อที่ 46 นะพระเยซูยังกล่าวว่า เราเข้ามาในโลกเป็นความสว่าง เพื่อทุกคนที่วางใจในเราจะไม่อยู่ในความมืดนะคะ พระเยซูบอกว่าพระเยซูทรงเป็นความสว่างของโลกนี้นะคะพระองค์เป็นความสว่างที่ส่องเข้ามาในโลกนี้ แต่ไม่ได้หมายถึงทุกคนที่อยู่ในความมืดนะคะจะได้พบความสว่าง แต่เฉพาะคนที่วางใจในพระเยซูนะคะ ผู้ที่เดินติดตามพระองค์เท่านั้นนะคะถึงจะหลุดพ้นจากความมืดและก็พบความสว่าง เพราะฉะนั้นพี่น้องคะ เราสามารถพบความสว่างได้นะคะเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซู เราไม่ต้องอยู่ในความมืด เราไม่ต้องคลำหาหนทาง หรือหาทางออกด้วยตัวของเราเอง แต่พระเยซูจะเป็นความสว่างที่ส่องให้กับเรา ดังนั้นในการเสด็จมาของพระเยซูนะคะ ในครั้งนี้ พระเยซูได้บอกว่า พระองค์ไม่ได้มาเพื่อพิพากษา แต่มาเพื่อช่วยทุกคนให้รอด พระองค์จึงให้โอกาสทุกคนที่จะกลับใจใหม่นะคะ พระองค์พูดชัดเจนนะคะว่าพระองค์ทรงให้โอกาสเราในการที่เราจะกลับใจใหม่ นะคะการเสด็จมา ครั้งนี้ของพระองค์เพื่อช่วยทุกคนให้รอดและคนที่วางใจในพระองค์นั้นนะคะจึงจะได้รับความรอดนะคะ แต่พี่น้องคะในอนาคตเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะพระองค์จะพิพากษา ในวันสุดท้าย ดังนั้นในวันสุดท้ายนะคะใครที่ปฏิเสธพระองค์ไม่ได้เชื่อและก็วางใจในพระองค์ ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงนะคะการพิพากษานั้นได้ แต่กลับกันนะคะพี่น้อง คนที่ยอมรับพระเยซู เชื่อในถ้อยคำของพระองค์ จะรอดพ้นจากการพิพากษาเมื่อวันนั้นมาถึง แล้วในข้อที่ 49 พระองค์ยังยืนยันว่า สิ่งที่พระองค์กล่าวนั้นนะคะเป็นสิ่งที่พระบิดาบัญชา และผู้ที่วางใจในพระวจนะพระเจ้าผู้นั้นจะได้ชีวิตนิรันดร์ พี่น้องคะ พระเยซูนะคะ พูดชัดเจนนะคะว่าพระองค์ มาในโลกนี้นะคะ ตามที่พระบิดาได้บัญชานะคะและตามพระประสงค์ของพระบิดาเพื่อที่จะช่วยไถ่มนุษย์ นะคะผู้ที่วางใจในพระองค์ให้รอดและได้ชีวิตนิรันดร์นะคะ ดังนั้น ในพระธรรมตอนนี้นะคะ เราได้เห็นว่าพระประสงค์ของพระเจ้า นะคะเราได้เห็นถึงพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างชัดเจนนะคะเกี่ยวกับแผนการในการที่จะช่วยกู้โลกจากการพิพากษา เราได้เห็นว่าพระเจ้ารักมนุษย์นะคะผู้เป็นคนบาปซึ่งอยู่ในความมืดช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พระองค์จึงส่งพระบุตรองค์เดียวที่พระองค์ทรงรักนั้นเข้ามาในโลกนะคะเพื่อที่จะเป็นค่าไถ่คนเป็นจำนวนมาก แต่นะคะไม่ใช่ทุกคนที่จะได้พบกับความสว่าง และรอดพ้นจากการพิพากษา เฉพาะผู้ที่วางใจในพระบุตรเท่านั้นที่จะรอดและไม่ถูกพิพากษา ทำไมพระเยซูถึงเรียกร้องให้มนุษย์ทุกคนนั้นหันมาเชื่อและวางใจในพระองค์ ทำไมพระองค์ถึงพูดสิ่งนี้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ นั่นเป็นเพราะว่าอะไรคะพี่น้องพระองค์ทรงรักเราทั้งหลายพระองค์ทรงรักมนุษย์พระองค์อยากให้มนุษย์นั้น รอดพ้นนะคะจากการพิพากษารอดพ้นจากการตายชั่วนิรันดร์ ดังนั้นพี่น้องคะเวลานี้เมื่อเราทั้งหลายผู้เชื่อในพระเจ้าเราได้ เชื่อในพระองค์และเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์ เวลานี้นะคะถ้าพี่น้องเรารักใครนะคะให้เราไปบอกกับผู้นั้น ให้เรา บอกกับเขาว่าให้หันมาเชื่อวางใจในพระเยซูเหมือนที่พระเยซูได้เรียกร้องให้เราและตามหาเราให้เราวางใจในพระองค์นั้นนะคะเป็นโอกาสของพี่น้องนะคะที่เรานั้นจะไปบอกกับเพื่อนบ้านหรือว่าคนที่เรารักว่าวางใจในพระเจ้า พระเยซูเชื่อในพระองค์ แล้วเราจะพบกับความสว่างและความรอดขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ พระเจ้าพระบิดาพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะเราเห็นถึงแผนการที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์แผนการแห่งการช่วยกู้แผนการแห่งความรักที่พระองค์ทรงมี ต่อชีวิตของเราทั้งหลายพระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ตามหาชีวิตของเราและเราเองได้รู้จักกับพระเจ้ารู้จักกับพระเยซูและเราได้เชื่อวางใจในพระองค์โอ้พระเจ้าพระบิดาพระองค์เจ้าค่ะเวลานี้พระองค์เจ้าค่ะขอที่เราทั้งหลายผู้เชื่อและวางใจในพระองค์นั้นเราจะมี จิตใจแล้วก็ความรักต่อคนอื่นที่เราจะไปบอกข่าวประเสริฐความรักของพระเยซูนี้ให้กับคนอื่นด้วยเช่นกันพระองค์เจ้าค่ะขอที่พระเจ้าจะให้เราสามารถที่จะพูดข่าวประเสริฐของพระองค์โดยไม่ต้องอายด้วยความรักขอพระเจ้าทรงโปรดทรงนำเราในแต่ละคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานต่อพระองค์เวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารจากคริสตจักรนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ